สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางเลข วิ่งลุงจานนะครับเพิ่นว่างวดนี้มีพิเศษพี่น้องนะครับ ในรอบปีหนึ่งจะมีเพียงครั้งเดียวนะครับเพิ่นว่า เลขสามตัว สองชุดซ้นกันตัวเดียวกันนะครับเพิ่นว่าเคยถือแบบนี้มาแล้วสองหมื่นกว่าบาทสามตัวตรงนะครับเพิ่นให้ตัวใดมาเป็นเลขชุดสามตัว และเพิ่นให้วิ่งตัวใดลองไปติดตาม ของลุงจานในงวดนี้กันเลยครับครับลุงจานครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดี อ้อ พลาดพลาดงวดนี้
พลาดเนาะ
เออ
ลุงบอกอยู่ว่าให้เลขวิ่งมันเข้า
มาหลายงวดแล้ว
หลายงวดแล้วมันสิหลุดงวดหนึง
แม่น
มันก็หลุดงวดนี้เนาะ
เออมันบ่บ่ฮู้ว่ามันสิหลุดงวดใดนะ
ครับผม แต่ว่าเลขสามตัวลุงหกศูนย์เก้าเด้อนะครับก็ออกหกศูนย์ไม่ได้ตัดให้เนาะเพราะว่ามัน
แม่น
เฮาเลขสามตัวเดี๋ยวให้มาแบบนี้
แม่น
กับเลขชุดสองตัวมันก็หลายแล้ว
เออ
ก็เลยบ่ตัดนะครับ แต่ว่าก็ หกศูนย์เก้าก็ถือว่าหกศูนย์เก้าเนาะครับเนาะ เอานะครับก็ ผู้ใดว่าบ่แม่นก็ ก็ขอโทษขออภัยไว้เนาะแต่ว่าก็อยู่ประมาณนี้ละนะครับ
เออ
คือเลขสาม เลขสามตัวให้มาประมาณนี้นะนะครับ วันนี้ก็สิตามคือเก่าเลขวิ่งหามัน หลุดไปแล้วหามันเข้าอีกคือเก่า
แม่นแม่น
คือสูงวัดนะ
เออ
อืม วันนี้ลุงจันทร์คือว่ามันแปลกๆวันนี้
มันแปลกๆคล้ายๆว่างวดนี้มันซื้อง่ายที่สุดอยู่
เป็นลักษณะใดอธิบายให้พี่ฟังนะครับ
เออ คือ สูตรมันมาลักษณะ คือ สามเก้าห้า เนี่ย บาดนี้สูตรมันมาตรงกันเป๊ะ คือว่ายังไง บ่ได้ว่ายังไงงวดนี้ซื้อสามตัวไปเลย
บ่มีสองตัวบนล่าง
ว่า
เอาขึ้นเป็นทางสั้นครับ
มั่นใจครับที่สุดแล้วว่าเนี่ย
เจ้
เลข
อืม
ในรอบสิบกว่างวดจังมาพ้อเด้
ตัวนี้ลักษณะนี่
เออเอาเอาง่ายๆว่า สามเก้าห้าออกมาแต่ถึง จนลืมแล้วเด้
อืม
มันจังมาตรงสูตรนี่แล้วมันสิตรงกันอยู่สองสูตร
อืม
เนี่ยเห็นปะสองสูตรที่เขียนให้เบิ่งนี่นี่สองสูตรนี่มันสิตรงกัน
อ่า
ก็เลยมั่นใจแห้งแต่ว่าก็คันวิ่งก็วิ่งหกละ
อืม
วิ่งหกบน
ไปวิ่งหกบนเนาะ
แม่น
อืม อันนี้คือสูตร สูตรซื้อมาอันว่าตัวเนี่ย
แม่น
สูตรหกวิ่งหกเนี่ย
เออ
เป็นสูตรซื้อมาที่ว่าแม่นๆเนี่ย
เออ
อืมนะครับเพิ่งรุด เพิ่งรุดเนาะครั้งแรกเนาะ
เพิ่งรู้ อ๋อแต่
ก็ถือว่าเป็นสิบแล้วล่ะ
แต่เฮาทายมาเอาแล้ว
อืม
เด็กวิ่ง บ่ติดบนก็ติดล่างเลยนะบางเทื่อเข้าบนล่างมาล่ะก็เลยว่ามันมันสิมีงวดผิดอยู่
อืมครับครับ อืม
อ๋อ
คำว่าบนเนี่ยก็ก็เป็นลางไปคือกัน ก็บ่ได้ตายตัวแต่ว่าให้เปอร์เซ็นต์หลายกว่าถือบ่
คืองวดนี้บ่ งวดนี้ ถ้าว่าตามตรงนี่ สูตรต่างมันยังดับหกอยู่
อืม
ก็เลยว่า
ให้บนอย่างเดียวดีกว่า
ให้เน้นบนเลย
โอ้เด็ดบนเนาะ
อืม จัดสามตัวไปเลยวะเนี่ย
ครับผม
แปดหกเจ็ด
อืม
สิหาลอตเตอรี่จักสองใบอยู่นี่
เจ้เอาเป็นไงคือเป็นมักกันแท้
เออเดี๋ยวจะ เพราะมันคือถ้ามันออกสามเก้าห้ามานี่สูตรนี้มันก็สิมาเข้าล็อก
อืม มันจะมาส้นกัน
แม่น
โดนแล้วมาเขาเคยได้ป่ะแบบนี้
แม่ เอาก็ได้ สองหมื่นกว่าได้ล่ะสามเก้าห้า
โอ้โอ้ศูนย์นี่นะ
เออ
นานเผยความลับแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเพิ่นเคยส้นลักษณะนี้มาแล้วนะครับเพิ่นได้เงินสองหมื่นกว่าบาทนะครับ
เพราะว่าแม่ง
คือ
โอกาสถือเลขสามตัวนี่หน่อยเพราะมีมี มีเฮ็ดได้มาตัวนี้ล่ะ
งวดนั้นมันเข้า งวดนั้นมันเข้าสามตัวตรงบ่
ก็ตรงเลยล่ะ
ตรงเลย
อืมบ่ได้กลับบ่ได้หยัง
อืมส้นแบบนี้เลยลักษณะเดียวกันเนี่ย
แม่น
รอบจักเดียวนั้นเป็นเดือนหนึ่งครับลุงเถือ
โอ้แต่ว่าถ้าออก
โดน
เข้าหามาจนเท่าเดี๋ยวนี้เหรอมันก็สิพ้อ
อืม เจ้
อืม เลยมั่นใจ
อืม
ถ้าเลขมันมาชนกัน แค่ว่า สูตรเลขสามตัวนี่มาชนกันสองสูตรนี่
อืม
คือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
หายากเลยหาได้ยากเรียนวะ
เออ แม่นก็สิ
สอดเสียมันมากสิ
เฮ็ดมาก็สิ ท่าพ่อ
โอ
อืม้
งงไงลุงจันนี่หาไปเลยสามตัวตรงเนี่ย
โอ้ยสิไปเอาลอตเตอรี่จักสองใบจักสิบสองล้านอยู่นี่
ลอตเตอรี่ไว้เนี่ย โอ้ย โอ้คนจอดน้ำเมย์เย้าอยู่สั่น
เพราะว่า
สิไปเบิ่งให้ดอก
สิบ่ไป ว่าบนรางอิหยังหรอกสิเน้นสามตัวนี่ล่ะ
คือว่าสิเลี้ยงไหมวะ
ฮะ
คือว่า เอฟ ซี คนเลี้ยงไหมวะบ่
บ่บ่ให้เลี้ยงเลย
บ่ให้เลี้ยงเลย
อืม
สามตัวตรงเลย
แม่น ถ้าเลี้ยงถ้าเก้าคือแค่หกเจ็ดเจ็ดหกเท่านั้น
อืม ครับผม
ตัวท้ายว่า
ก็ถือว่าชัดเจนใน
อืม
ในของลุงจันทร์วันนี้นะครับ
เราว่าให้ไปเล่นล่างซ้ำให้เล่นบน
เรียกวิ่ง อืมไม่เลยลางเลยบนไปเลย
บนอย่างเดียวเลย
ให้ผมตัดเนี่ยกับบน
บนอย่างเดียว
อืมนะครับ แต่ว่าเราให้ให้ตัดสองตัวมากตัวเลย
ก็ หกเจ็ดเจ็ดหกนั่นล่ะ
เออเพราะว่ามันมันเป็นหางมันเนาะเพราะว่าเขา
แมนเท่านั้น
ผมสิลองเบิ่งว่าลุงจันทร์สว่างไหนนะ
เออ
หน้าเรียกเขาเรียกเขาไข่ตัวตรงมันต้องตัวนี้
ก็แค่นั้น เออ
ตัวเนี้ยน่ะนะ
ก็เท่านั้น
เดี๋ยวแล้วสิแง่ลุงจันทร์ลงสิได้เล่าว่าจะว่าความไม่ว่าแสดงว่าคนมั่นใจดีเนาะ
อืม มันใจนอกจากว่าคืองวด
อ่า
ว่าหันล่ะถ้าเก้ามันบ่เป็นหกอ่ะ
อืม อืม
ก็แค่นั้นตีนขึ้นเท่านั้นล่ะ
ครับผม
อืม
ก็ถือว่าเพิ่นเคยได้เลขซ้นกันมา
อืม
เลขสูตรสามตัวซ้นกันแบบนี้ เคยได้สองหมื่นกว่าบาท แถมเลขตรงเป๊ะ บ่ได้กลับบ่ได้ปีน
แล้ว มันแตะปีกายของก็นี่มาพ้อนี่เด้
โอ้แต่ปีกายเนาะ
เออเอา
อ้าวชัดเจนพี่น้องนะครับไข่ก้อนหมูเลย
มันหายากเด้
หายากก็ดีนะครับงวดนี้
อืมเลยมั่นใจ
เพิ่นว่าหาลอตเตอรี่ไปเลยนะครับบ่ได้มีทุนหาจับจองมาเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่นนี่ไปหาสามตัวตรงจักสองใบอยู่ มาดูกันไปจับไปจักใบสองใบกันหลายเป็นวางสันเนาะ
มันยัง ขี่ๆว่าได้ได้ยักสองใบเอา
สองใบหาซื้อไปโลดเนาะ
<laughs>
เอามั่นใจก็สงวัดด้วยพี่น้องนะครับวันนี้เพิ่นว่าโดนแล้วไปชนกันสองสูตรนะครับเลขตัวนี้นะครับเลขสามตัวเนี่ย
เออ
วันนี้ส้นสองสูตรเพิ่นว่า เพิ่นเคยหมานมาแล้วถึงสองหมื่นกว่าบาทครับเลขวิ่งหกเด้อนะครับสามตัวตรง แปดหกเจ็ดนะครับสามตัวตรงแปดหกเจ็ดย้ำนะครับ เลขสองตัวบนเนี่ยหกเจ็ดตัวเดียวเน้นๆนะครับเนาะ
แม่น
อ่าตามนี้นะครับตัวมาเลยกระตัดเพื่อดอกคือตัดแปดหกแปดเจ็ดน้ำนะครับ เพื่อ
เนาะ
สามตัว
ถ้ามันว่าอันนั่นนี่ ก็แค่ เก้าพลิกมาเป็นหกพลิกมาเป็นเก้าอัน้เท่านั้น
โอ ไอ้กันพริกเอา
เท่านั้นเท่านั้นทีเดียว
มาสั่นมาเลยกันพริกเลยเด้อ
เออเออเท่านั้น
เออขออนุญาตกันพริกเนาะ อืม นี่นะต้องพริกหอดสามตัวน้ำเล่นเนี่ย
บ่พลิกตัวเดียวเนี่ย
โอ้พี่ตัดลางครับพี่ตัดตัวสองหนึ่งเนาะ
พลิก พลิกแต่พลิกแต่หกเป็นเก้าซื่อนี่เท่านั้นจบเออ
โอ้ต้องเนียนวะ ให้สามตัวเดียว
สามตัวบ่ต้องไปกำหยัง
มันจะไปคำมันอ
เออื
ม
ยืนพื้นไปเลย
เออเออยืนพื้นเป็นหลักเลยแต่ว่าสองตัวเนี่ยกันเอาเถอะ
เออ กันซื่อๆแต่ว่าแต่ตามเฮานามันก็ตามเป๊ะเลยล่ะเออ
เตะเลย ครับ
อีหลีแต่อันนี้เฮากันไว้
กันไว้เนาะ
เออคือว่าต้องหันล่ะ
อืม
มันใจว่าเก้าแม่นบ่
ครับผม
วิ่งเก้าแต่ดันเอาหัวลงบัดนี้
นะครับถือว่า เอา โดนจังจะพอเป็นโดนเนาะครับ พึ่งได้ปีก่อนสองหมื่นกว่าบาทด้วยดอกคนว่า ลุงไปไสต่อเนี่ย
สิออกไปเฮ็ดไฟ ร้านปั๊มน้ำมันนะ
หลานสาวก็ซิ่งเนี่ยหลานสาว
โอ้ย
<laughs> เฮ้ย
มันกำลังหาวเด้
กำลังหาเนาะกำลังข้อมูลเนาะเล็กน้อย
เออ ว่าสิหยุดมื้อนี้มันเลยบ่ได้หยุดเลยสิฟ้าวไปเฮ็ดจักหน่อยมื้อ
ไป ไป ไปงานต่อเถอะ
เออ
ลูกไปงานจังโมงมันน่ะ
ไปบ่ายสามไปบ่ายสามบ้านเขาก็ออกมาสองโมงเนี่ย
บ่ายสามเนาะ อืมบ่ายสาม
บ่ทันได้นอนเลย
ที่เขาเฮียนช่วงชั่วโมง
สิเข้ามาบ่ายโมงว่ะ
อืมนะครับ
มื้ออื่นบ่แล้วมื้ออื่นสิเฮ็ดต่อ
ครับผม
มื้ออื่นสิไปบ่ายสาม
อืม
ที่แรกว่าสิหยุดมื้อนี้ล่ะ
ครับผม
ลูกน้องมันแม่ป่วยไปอยู่โรงพยาบาลน่ะ
เดี๋ยวก็เลยจะได้ไปแทนเขา
เลยขอเปลี่ยนวันหยุดให้เปลี่ยนวันหยุดเลยสิได้ไปอยู่วันจันทร์
ครับผม เอาสั่นแล้วนะพี่น้องนะสรุปวางวันนี้ลุงจานให้วิ่งหกเด้อนะครับ
เออ อืม
แล้วก็ชุดสามตัวส้นกันสองสูตรในรอบปีต้องมีเท่าหนึ่งเนาะ
แม่น
นะครับในรอบปีมีเท่าหนึ่ง
เคยหมานมาแล้ว
งวดนั้นเพิ่นหมานมาแล้วสามตัวตรงนะครับเงินสองหมื่นกว่าบาทนะครับ งวดนี้เพิ่นให้มาตัวเดียวแขนๆเลยแปดหกเจ็ดหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เพิ่นว่าตัวเพิ่นเองผู้บอก
อืม
เพิ่นจะไปหาจับไว้จักสองใบนะครับ
อืม
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเพราะว่าสูตรนี้มันสดกันมากเพิ่นถือสามตัวตรงสองหมื่นกว่าบาทมาแล้วนะครับในงวดนี้ก็ตามนี้แหละครับตัว ตัดให้คือแปดหกหกเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ด
แล้ว
เพิ่นว่าการเก้ากับหกน้ำแน่เด้อเป็นเก้าเจ็ดแค่นั้นนะครับ
แม่นเท่านั้น อืม
แต่ว่าตัวเน้นคือหกเจ็ดตัวเดียว สามตัวนี่แปดหกเจ็ดแค่นั้นนะครับเนาะ
แม่น
อ้าวมันมันยงช่องเด้อนะครับผู้ใดมีทุนหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ ลองไว้คนละใบก็ได้
ว่า ว่านี่ล่ะในรอบ ยี่สิบกว่างวดไปจังมาพอเนี่ย
ก็มีมา
<laughs> จังมาพอเนี่ย
โอ้พ่อเพิ่นหาของเนาะ
รอถ้า
เออ
ถ้ามันมาแบบนี้
โดนนักแล้วรอดมาก
มันง่ายเออซื้อง่ายที่สุด
อืมง่ายสุดแล้วนะครับ
นั่น
อ้าวแสดงความมั่นใจพี่น้องในงวดนี้นะครับ มั่นใจก็ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเคยหมานเคยถือสามตัวตรงมาแล้วก็แบบนี้แหละนะครับเอาขอบคุณลุงจานลาที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง เอฟ ซี โชคกันมาสุขสุขสวัสดีครับ